เช้านี้เราจะมากินคอลลาเจนกันนะทุกคน อากาศหนาวๆเย็นๆอย่างนี้เราต้องเติมคอลลาเจนกันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะมากินคอลลาเจนกัน เราต้องดีท็อกก่อนนะคะทุกคน ตัวนี้คือจะเป็นดีท็อกนะคะ เราต้องดีท็อกลำไส้ก่อนนะคะ ทุกคนเนี่ยตัวนี้จะเป็นไฟเบอร์ดีท็อกนะคะ เราต้องขับล้างล้างสารพิษล้างระบบลำไส้เราก่อนนะคะ แล้วค่อยกินคอลลาเจนนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ พอเราล้างลำไส้เสร็จเราก็ตามด้วยเป็นคอลลาเจนตัวนี้นะคะ บันโลเซ่นะคะ เนี่ยบันโลเซ่ บันโลเซ่ตัวนี้ค่ะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นกล่องอย่างนี้นะคะ ทุกคนเนี่ย พอเราล้างลำไส้เสร็จเราก็จะมาทานบันโลเซ่กันต่อเลยค่ะ เพื่อที่จะได้ผลนะคะ มาเลยค่ะ กินกันเลย หมดพอดีนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ เม็ดหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะคะวันนี้ตี้จะกินแค่หนึ่งเม็ดตอนเช้านะคะ กินหนึ่งเม็ดตอนเช้าก่อนอาหารนะคะ ทุกคน เพราะว่าตอนกลางคืนก็จัดไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมากินตอนเช้าแค่หนึ่งเม็ดก็พอนะคะ ทานกันเลยค่ะ อืม ตัวนี้ทานง่ายมากเลยนะ ทุกคนไม่เหม็นคาวค่ะ ทุกคน อันนี้คือไม่เหม็นคาวทานง่ายมากจะเป็นแบบ softgel นะคะ softgel จะเป็นเม็ดสีชมพูชมพูน่ารักน่ารักนะคะ ใครที่อยากมีผิวสวยหน้าใสนะคะ ใครที่มีปัญหาจุดด่างดำบนใบหน้าที่ว่าเป็นรอยสิว อุดตัน เวลากดก็มีจุดด่างดำก็ทานตัวนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่าจะช่วยลดเลือนริ้วรอย แล้วก็จุดด่างดำจางลงได้นะคะ ภายในเจ็ดวันค่ะทุกคน ภายในเจ็ดวันตัวนี้กินดีแล้วบอกต่อนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะได้อยากจะลองแต่ไม่อยากเสียตังก็ทักมาหาตี้ได้นะคะ เพราะว่าตี้มีแจกค่ะ เป็นตัวนี้เลยนะคะ ตัวแจกนะคะ ทุกคนนี่คือเป็นสินค้าทดลองนะคะ อันนี้เราแจกให้กินแบบฟรีๆกันเลยนะคะ ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อนะคะ ทุกคน ถ้าคนไหนสนใจอยากจะได้ก็ทักมาหาตี้ได้เลยค่ะ เลยนะคะ ตอนนี้คือรับจำนวนจำกัดนะคะ ตอนนี้เราแจกอีกแค่ห้าคนเท่านั้นนะคะ แจกอีกแค่ห้าคนค่ะ เพราะว่า ของเราหมดแล้วจ้า